สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยที่ติดตามช่องRungchครับผมวันนี้พบกับผมRungchกับเกม WarRobots นั่นเองสวัสดีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่สป.ลาวก็เช่นเดียวกันสบายดีเด้อ วันนี้ครับผม วันนี้ผมก็ได้ จะมาเล่นเกม WarRobots ให้เพื่อนๆดูแน่นอนครับผม ผมเปลี่ยนหุ่นทั้งเซตเลยนะ จะได้ไม่ต้องเบื่อกันมากครับผมเผื่อเล่นเดิมๆนั้นเบื่อเนาะผมก็เอาเอเลสลงมาครับผมแล้วก็มีเจ้าบีดเป็นเลีย แล้วก็ลาวาน่าทั้ง2ตัวเลยนะติดปืนไฟมาด้วยครับผมซึ่งอันนี้เราไม่เน้นโหดนะ <laughs> ออกตัวไว้ก่อนเลยเพราะว่าเลเวลเนี่ยแค่7เองปืนนี่ก็ยังไม่แข็งแกร่งเนาะเลเวล6เลเวล7ทั้งนั้นเลยแต่เปลี่ยนบรรยากาศครับผม เนื่องจากว่านี่ครับผมวันนี้เราจะมาทำภารกิจตัวนี้ครับ แคนของผมเนี่ยตอนนี้มันกำลังจะเลื่อนขั้นแล้วแคนของเรานั่นเองเนาะไม่ได้ค่อยได้เข้าไปคุยทักทายในสมาชิกกับแคนเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ยังอ่านคอมเมนต์ ยังอ่านข้อความในแชทอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ตอบไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหน่อยเนี่ยโอ้โหแล้วก็ ใครต่อใครที่เล่นอยู่เนาะน้องเจเนี่ย ก็ต้องน้องฟ้าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลยช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยมีเวลาวันนี้เราจะมาเล่นสักเกม2เกมครับผมโดยใช้หุ่น นี่ <coughs> ขอโทษครับผม ชุดใหม่เลยทีเดียว ชุดใหม่ก็คือมีมานานแล้วนะครับก็อัพไปด้วยอะไรมาด้วยแต่ก็เปลี่ยนลงไปเล่นเนาะเห็นเล่นตัวเดิมออจุนมั่งสกอร์เปียนมั่ง มันก็เลยจะทำให้ เบื่ออาจจะเพื่อนๆเนี่ยเบื่อบรรยากาศแบบนั้นเนาะเล่นก็แพ้เหมือนกันอะไรเงี้ยเลยเปลี่ยนหุ่นบ้างดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมว่าผมจะได้คะแนนมา ช่วยแคนไหมตอนนี้ผมตอนแรกมีคะแนนอยู่ตอนนี้ก็ติดลบแล้วเนาะติดลบไป1ละ แล้วสำหรับการรับสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆถามเข้ามา ว่าพี่ถ้าเกิดติดลบอ่ะจะคัดออกไหมคือการติดลบเนี่ยมันก็หมายถึงเราเล่นนะครับผมมันถึงได้ติดลบแคนของเราเนี่ยไม่ได้เน้นว่าใครจะเก่งไม่เก่งหุ่นจะดีไม่ดีไม่เกี่ยวครับผมแต่แค่ขอแค่เป็นคนชอบเล่นเกมนี้เนาะ อัธยาศัยดีๆพูดคุยกันในแคนได้ไม่มีปัญหาก็เข้ากับแคนเราได้แล้วครับผมคะแนนติดลบไม่คัดออกแน่นอน บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมคะแนนติดลบไม่คัดออกแน่นอน เพราะว่ามีการเล่นเนาะแต่ถ้าเกิดคะแนนศูนย์เนี่ยก็คือหมายความว่าเดือนหนึ่งไม่ได้เล่นเลยครับผมขออนุญาตเร่งเสียงในเกมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ยินเสียงกัน นี่ ตัวแรกเช่นเดิมครับผม เราจะเอาเจ้า คิดถึงเหมือนกันครับผม เอเลสนี่เป็นหุ่นที่ผมสร้างตัวแรกเลยนะ นี่ไปเลยเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะโอ้โหดูสิเขาใส่โมดูลอมตะมาเต็มหลอดเลย ไม่รู้อะไรครับผม เดี๋ยวขอเร่งเสียงอีกนิดนึงนะ ตอนนี้ถ้าเกิดมีเสียงช็อตนี่ก็ต้องขออภัยนะรู้สึกว่า small talk เนี่ยมันจะมีปัญหานะเพื่อนๆแวบๆเนี่ยใช้แล้วด้วยก็เลยต้องจำเป็นเปิดโลกครับ ยิงเราแบบนี้ไม่รู้หุ่นเราจะไหวกับ สถานการณ์ใหม่ๆแบบนี้หรือเปล่า ไม่ได้เอาโมดูลล็อกขามานะเพื่อนๆลืม ถ้าล็อกขายิงนี่น่าจะสุดสบายๆโดนยิงครับผมเอโดนยิง อ้าวใครมาเนี่ย โอ้โหบุกขนาดนี้เลยเหรอครับผมเราหน้ามาครับผม ไม่ค่อยดีนะถ้าเราหน้ามาขนาดนี้ เพราะว่าเอเลสเราโดนเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะ นี่ครับยิงฟรีสปอร์ตโชว์เปิดโล่ นี่ครับเราหน้าเขาบีบเข้ามาครับผมเขารู้ว่าเข้าเกาะเราแล้วเขาจะได้เปรียบ แตกเลยทีเดียว ทำแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราจะเอาเราหน้าของเราเอาปืนไฟดีกว่าเพื่อนๆคงอยากเห็นปืนไฟเนาะเราให้ผมเล่นปืนไฟปุ๊บเราหน้าไฟไปเลย ปั๊บ ใครทำเราเผาครับ นี่ครับดูซิว่าจะได้ไหวไหมเอาผมไม่ไหวเอาวับครับวับเราใช้ลูกซองนะ หลุมครับผมจังหวะนี้เกิดการหลุมมันเกิดขึ้นโดดครับเราหน้าโดดหนี เผาครับเฮ้ยได้อยู่นะนี่ครับ ยุบยาวๆครับเรียบร้อยใครยิงผมโอ้ฟอคอนเหรอครับเผา นี่นะได้อยู่นะ damage ได้อยู่นะเนี่ย107เนี่ย เผาอย่างเดียวครับ เผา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 เรียบร้อย1 kill ครับเพื่อนๆโอ้โหอย่างนี้เล่นมันให้ได้นะ แพ้ชนะไม่เกี่ยงแล้วครับผมงานนี้ลุยครับ เราซ้ายลุย แพ้ชนะมันแล้วแต่จังหวะครับผมมานี่นะครับผม ตัวใครมาเผาถึงไหม ถึงครับผมโดนหางไปนิดๆครับผมนี่ เรารอให้โมดูลเขา เฮ้ย ใครยิงด้านข้างอ้าว ไม่ใช่ครับ ไหนแล้วเพื่อนหลบเลยครับ เราจะไปช่วยเพื่อนตรงนี้โอ้โหโดนยิง โอ้โหยิงจรวดใส่เราวาร์ปครับโดนเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้ใครไล่สกอร์เปียนนี่ใครไล่สกอร์เปียนเพื่อนเราเผาว่าไงนี่ครับ เผายาวครับเผายาว เผายาวๆ โอ้แตกแล้วแตกแล้วปุ๊บวับมันไม่ทันแล้วครับผม ตอนนี้โดนลุมเหมือนเดิมเลย เราเจ้าบีดลงไปกันนำเลยครับ ปืนไฟเหมือนกันครับผม ไหนโอ้โหตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อยิง skill นี่ครับตัวนี้เอาไงเผาครับ เผาฟอคอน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 ว่าไง ฮัลโหลโดนฮอกยิงไม่รู้ใครยิงใครครับ โอ้ฟอคอนนี่ถึกจริงๆยิงครับเราไม่กลัวตายอยู่แล้วโอ้โหรู้สึกว่าเราจะเบานะยิงฟอคอนไม่เข้าเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนๆยิงฟอคอนโอ้แต่ครับผมเพื่อนเราเติมโอ้โหตอนนี้แดงเถือกอยู่สัญญาณทำไงดี เราใช้ตัวนี้ครับ เราหน้าเจ้าเก่า ก็คือคงจะแรงที่สุดในชุดนี้แล้วล่ะ ยิงยิงยิงล็อกขา ล็อกขาล็อกขาล็อกขา เราไปขโมยจุดดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไม่ได้คะแนนนะ เดี๋ยวเราไม่ได้คะแนนครับตอนนี้เราเอาคะแนนมาก่อนขโมยจุดก่อน เดี๋ยวได้ที่โรยอ่ะติดลบเข้าไปใหญ่เลยนะว่าจะมาช่วยเพื่อนซะหน่อยกลายเป็นแบบว่าแย่นะ ครับอ้าวโหเข้าจุดปุ๊บจบเลยอ่ะ ไม่ไหวเลยทีเดียว โอเคก็ถือว่าสนุกครับผมเล่นกี่ทีก็สนุกนะเกมนี้สำหรับเพื่อนๆที่โทรศัพท์เล่นไม่ได้แล้วโอ้โหน้อยมากเลยคะแนน โอ้โหที่6เลยอ่ะค่าได้ตัวเดียวเองอ่ะ ได้รางวัลไปนะ ประมาณนี้ครับผม ได้รางวัลไปเลย แล้วเราเล่นต่อเลยครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ คลิปก็ตอนนี้ก็สาระอะไรต่ออะไรก็ยังไม่ค่อยมีวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเฉยๆครับผม กะว่าจะมาเพิ่มคะแนนแคนครับผมติดลบไปเรียบร้อยแล้ว1เกมละ ฉากเดิมเพิ่มเติมก็คือเล่นใหม่อีกครั้งครับผม จะบีดไปเลย ดีกว่าครับ มันจะได้เร็วหน่อยเนาะปุ๊ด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 ไปยึดจุดสัญญาณครับผมปุ๊ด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 นี่เราใช้คำว่าปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด ไม่รู้จะปุ๊ดหรือเปล่าไปแล้วครับผมเพิ่มความเร็วหลบเพื่อนปุ๊บปั๊บโอ้โหเป็นทอมครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมอย่าลืมเดี๋ยวอีก2วันเนี่ย ผมก็จะปรับสมาชิกในแคนแล้วนะถ้าเกิดใครอยากเข้าแคนเตรียมตัวได้เลยคนที่มีไลน์ผมเนี่ยก็ทักเข้ามาในไลน์เลยผมอยากเข้าพี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกชื่อเนาะแล้วก็ส่งคำขอเนาะทำตามกติกาของเราครับผมถึงจะแคนเราจะเล็กช่องเราจะเล็กก็จริงแต่กติกาของเราต้องมีครับผมเราต้องทำตามกติกายิงใส่1คิวครับผมเกมนี้ใครยิงเราเจ้าอจุนใจร้ายยิงเราทำไมโอ้โอ้โน ปืนเราจะแตกครับผมแต่ไม่แตกนะ ลงพื้นอย่างนี้ว่าไงแน่จริงอย่าหลบเต้นี่ครับยิงครับ คือเราเล่นเกมเนี่ยเราก็สนุกนะเราก็เล่นเอาสนุกนะครับผมเราก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ หลายคนเนี่ยเอาเครียดเกินไปมันก็จะทำให้เราเล่นไม่สนุกเนาะจริงๆเกมหุ่นยนต์ robot เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆเลย ยิงนี่ครับออจุนตัวนี้ว่าไงนี่ครับยิงใส่โหเห็นอย่างนี้ครับเห็นอย่างนี้เราไม่กลัวนะเราอาจจะได้ kill นี่ครับ double kill เลยครับผมเลือดน้อยๆแอบแซบมาวันนี้เพื่อนเราดีอ่ะเพื่อนเราดีโอ้ยหลบหลบครับหลบ ใครยิงตรงไหนเอ่ยโอ้กระสุนเพื่อนเราครับผมใจคอไม่ดีเลยครับรอ skill ครับ รอ skill เราอยู่ห่างๆยังห่วงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดใครเผลอแล้วเราจะยิง เติมเลือดก่อนครับผมตอนนี้เซลล์พลังงานก็ขาดแคลนมากๆเนาะ ปึ๊บอุ้ยโอ้โหปล่อย skill เร็วไปนิด เขาหายตัวมาอยู่ข้างหลังเจ้าสกอร์เปียน เราพลาดเองครับผมเขาคือสกอร์เปียนเราเอานี่เลยครับผมไปเลียลงไปตรงนี้เลยครับผม เพื่อจะเพิ่มความถึกแล้วก็ยิง อัดหน้าครับยิงอัดครับมีโล่เหมือนกันไม่โกงยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียวโล่แตกหมดโล่แตกหมดเปิดหิวเลือดยิง โอ้โหเปิดโล่สู้เขาหลบเราเราไม่สนแล้วเราจะคิวอย่าให้ความหิวครอบงำเจ้าเดินช้า อีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวเปิดโล่กันไว้ก่อน เขาจะช่วยเพื่อนเขาเราไม่ยอมยิง โอ้เราจะไหวไหมไหวโอ้โดนไฟเผารัวๆไม่ไหวครับผมแตกไปในที่สุดนะ เผาต่อ อย่างนี้ต้องเผาต่อลงเร็วเพื่อน ปืดเรามาหน้าเหรอเรามาหน้าทำอะไรเพื่อนเราเนี่ยเราไม่ยอมหรอกนะนี่ครับ เราเผาต่อเนื่องครับ เราต้องเอาจุดสัญญาณนี้ไว้ให้ได้ใครมาบี้เราตรงนี้ โอ้เพื่อนเติมรัวๆครับผมตรงนี้พลังน้อยครับเราเลือกของน้อยก่อน ยิงครับ เผายิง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 เผายิงครับยิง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 ได้ไหมได้ไหม อึบอึบอึบเผาแล้วครับผมปืนเพิ่งมา โอ้ขวด ขวดครับขวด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 ปืนตัวนี้ต้องเป็นของผมของเป็นของผมของผมเท่านั้น ว่าไงโอ้โหหนีไปได้ หนีไปได้ อย่าหนีไปไหนปืนเรากำลังจะหมดครับเราต้องยิงให้โดนเผาเผา โอ้ยโอ้ยปืนหมดครับปืนโหลดอยู่โหลดอยู่ว่าไงเผาเผาหัวค้อนจ๋าของเราครับเกิดความหิวครับความหิวครอบงำเจ้าเขาหิวเลือดสู้เรากำลังจะตายสงสัยยังไงแอะ เฮ้ย นี่ไม่สวยนะ อ๋อหมิงมาครับผมแก้สถานการณ์ ใครที่มายิงเราเราก็จะยิงด้วยปืนเลเซอร์ขนาดใหญ่4คู่ยิงคิว1คิวอุ้ย อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะลงก่อนครับผมโอ้โหไม่ไหวแตกเลยครับผมโอ้โหโดน2-3ตัวลุมตรงนี้ อะไรกันเนี่ย พระเจ้าจอร์จอ๋อหมิงลูกพ่อแตกเลยครับ วัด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 มันอะไรกันยิงยิงยิงครับ เหลือจุดเดียวแล้วครับหลังจากที่นำมาตลอดยิงครับผมไปครับ จุดเดียวก็เสียวเราต้องไปครับ ใครเนี่ยยิงครับล็อกขาล็อกขาช่วยเพื่อนครับจะได้เป็นเป้านิ่งให้เพื่อนยิงได้เนาะ อย่าเอาจุดเราไปครับเขายิงเราครับผม ลงมาแล้วครับสกอร์เปียนลงมาแล้วเราโดนลุมนะ ไปบอกก็คงเห็นครับผมเร็ว ว้ามจะแตกแล้วเพื่อนเพื่อนจะแตกแล้วโอ้โห ไม่ไหวจริงครับ จังหวะนี้เขาโซนหมดแล้วครับผม ว้า ตอนแรกมาดีมากๆเลยนะนึกว่าจะประสบชัยชนะ ยิงครับ อ้าว ตกมาตรงนี้ขึ้นยังไงอะ อ้าว ไปแล้ว ตกมาตรงนี้ขึ้นไม่ได้ บินเหรอ เอาจุดตัวนี้ครับผมยิงเราเนาะเข้าใจเล่นนะอยู่ในซอกแล้วก็ ยิงเราครับผมแม่ ทำให้ออมิงติดอะไรเอ้ยโอ้โหเดินติดขอบเรือ ให้ตายฮัลโหลเมนถอยหลังมาดิถอยหลังมาเลยครับผมเจอเราแน่ ของเราก็เหลือแค่3ของเขาก็เหลือแค่3ผู้เล่นนะไม่รู้เขาอ่อยหรือเปล่านะ อ้าวโอ้โหนั่นไงกะแล้วครับผมเขาอ่อยเรานั่นเองครับผมพอเราเข้าจุดสัญญาณเท่านั้น ก็ใหญ่ครับอย่างที่เห็นโอ้โหเอเลสผมว่าไงหลบ หลบหลบหนีสุดชีวิตติดอีกแล้วไปข้างหลังได้ไหมไปข้างหลังได้ไหมหลบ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 โอ้ยเอามาโดนดักหน้าอีกโอ้โหตายเลยทีเดียว โอ้ย หุ่นผมก็หมดแล้วครับผมไปดูเพื่อนหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้โอ้ เขาเหลือคนเต็มเลยเขาอ่อยเราเนาะ แล้วเราก็นึกว่าเหลือคนน้อยรีบวิ่งเข้าจุดหวังว่าจะไปช่วยเพื่อนสุดท้ายครับผมถูกยิง แตกกันเลยทีเดียว แหมยุทธศาสตร์เขาแผนการเขาดีมากๆเนาะ ท่าทางจะไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนเราไม่ค่อยลงไททันเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับผม เวลา อยู่ในช่วงวิกฤตการณ์เนี่ยเราต้องลงไททันมาแก้เกมครับผมเพื่อจะกวาดหุ่นเล็กๆไปให้หมดเนาะ นั้นเราก็จะยืนโซนนานๆครับผม โอเคสำหรับเกมนี้ก็ได้ที่4ไปนะติดลบน้อยหน่อย ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูลองแวะไปดู อะไรเนี่ยโปรโมชั่น450ไม่เอาเขามีแล้วขอบคุณมากนะที่เสนอมาให้แต่ไม่เอาครับผมไม่มีตังค์นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่เราได้รางวัลอะไรมาเพิ่มเติมไหมนี่ได้ตัวนี้มาครับผม เหรียญมานะพักนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหรียญไม่ค่อยได้ไล่อะไรเลยครับผม ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะปืนก็ยังไม่ได้สักกระบอกเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เขาเปล่า มีแต่ได้พวกนี้ เนี่ยเก็บทองไปเรื่อยครับผมสะสมไปเรื่อยครับผมตอนนี้ก็เกือบ 5,000 ทองแล้วเนาะ ก็ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เล่นไปเรื่อยครับ เก็บของรางวัลก่อนเดี๋ยวไปเล่นต่ออีกเกมนึงครับผมเป็นเกมสุดท้ายเนาะ นานๆมาเล่นทีให้เพื่อนหายคิดถึงกันนะก็ จะเล่นสักจะเล่นอีกสักเกมหนึ่งเนาะ นี่ครับ ไปเลย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเล่นเกมตะลุมบอลให้เพื่อนดูเนาะ อันนี้เอาขำๆไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเล่นเกมในโหมดตะลุมบอลให้เพื่อนดูเพราะผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นตะลุมบอลสักเท่าไหร่นะ ครับผม อ้าวเกมนี้ต้องระวังหน้าตรงนี้ลงไปก่อนนะเพราะว่าพื้นที่มันโล่งตรงกลางนะครับผมเราก็จะยิงฟรีอีสปอร์ตตรงกลาง อ้าวหาทิศไม่เจอลงทิศลงทิศ ติดนู่นติดนี่อยู่เรื่อยเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรมือช่วงนี้ นี่ครับมาแล้วบินเหรอ ยิงครับ ยิงแล้วต้องยิงให้สุดครับเอเล็กเปิดเกาะยิงโอ้ลืมไปว่าเดี๋ยว อ๋อโอ้โหเราวิ่งมาทำไมเนี่ย ยิงครับยิงฝั่งนี้ครับยิงยิงยิงใครยิงเราจากทางนี้ครับ โอ้โหยิงฟรีอีสปอร์ตโอ้ฮอกยิงครับ อะไรคุณฮอก อะไรครับยิงสวนนะครับผม โอ้ยปืนแตก โอ้ยหลบปืนเขาแรงเหมือนกันนะ โดนนิดเดียวครับผมต้องถอยหลังเลยอ่ะ เพื่อนไปทางซ้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงเราต้องพยายามยึดตรงกลางให้ได้เนาะเราจะเสียสละชีวิตตัวเองเนาะ แล้วเราก็จะวิ่งเข้าไปโดยใช้อัตราการว้าไปเป็นประโยชน์นะอ้าวเซลล์พลังงานหมด เฮ้ยใครมา อะไรอะ เพื่อนยิงเราทำไมอะ ยิงครับยิงครับคิวไหมถอนตายโอ้โดนฮอกยิง หนืดอ่อแตกเลย เจ้าฮอกตัวนี้นี่ ยิงเราตลอดเลยนะ ตรงนี้ครับสถานการณ์ไม่ค่อยดี มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ ไหนใครยิงใครอยู่ตรงไหน เราจับเป้าไม่ได้ ขอบุกเข้ามาตรงกลางครับ ถอยครับเพื่อน ยิงครับ ยิงซะเลย ใครเนี่ยเราไม่รู้หรอก เราต้องสร้างสถานการณ์ครับเขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์ไนติงเกล โดนยิงตรงนี้ตัวนี้ยืนดีมากนะ ฮอกตัวนี้ก็ยังอยู่โอ้โหฮอกตัวนี้ไม่ตายแตก เป็นยังไงเนาะจุดสัญญาณนี้สู้เขาไม่ได้สักทีครับผม เอาละลงมาละ ยิงครับ ลงมาก็ยิงกันเลยละ ยิงกันเลยละยิงกันเลยครับยิงกันเลยครับ ยิงกันเลยครับ ยิงกันเลยครับว่าไงคิวไม่มีความหมายครับสำหรับยึดจุดสัญญาณครับผม จะไหวไหมเนาะเนี่ย ยิงครับต่อเนื่อง เปิดกอครับ ยิงใส่ นี่ครับดูความถึกของมันครับไม่สนนะผมยิงอย่างเดียวครับผม ไว้ให้เพื่อนซ้ำได้นะ เรายิงชนิดที่ว่าไว้ให้เพื่อนซ้ำได้ ถ้าเพื่อนมานะเขาก็จะซ้ำได้นะ ปืนเรากระจายแล้วครับเดินเลยดีกว่า ไม่อยากเสียเวลาโอ้โหโดนยิงทั้งสองข้างเลยครับผมนี่ครับ ได้โชว์ความถึกกันแล้วแต่ เราเอาตรงนี้ไม่ได้สักทีนะ หุ่นผมก็จะหมดแล้วเหลือเวลาอีกตั้ง7 นาที ยิงไม่เข้าเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โดนข้างหลังยิงครับผม แตกอีกแล้วอ่ะ อ๋อหมิงเราก็ยังไม่ออกเนาะบอกไม่ได้ ไม่เป็นไรเราต้องใจเย็นครับผมขืนอยู่ตรงนั้นอีกเราก็แตกอีกเนาะแน่นอนเลยอ่ะ เราไปยึดจุดเขาเลยดีกว่า ให้เขาภาวะพะวงด้านหลังบ้างเนาะ อะไรประมาณนี้ครับผม เราต้องใช้แผน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลครับผม มาบจุดสัญญาณเราก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ได้ที่โลอีกกับเราอะ โดดใส่เราเลยเหรอ ฮะ คุณโดดใส่ผมเลยเหรอ คุณอะไรครับผมเนี่ย โดดใส่เลยเหรอฟอคอนฮะ ฮะฟอคอนฮะ ฮะ โอ้ลูกซองครับแรงครับแรงครับ จุดประสงค์เราคือการยึดจุดสัญญาณนะ อ้าว การเชื่อมต่อขาดหาย โอ้โห พอโผล่มาอีกทีก็ตายแล้วครับผมโอ้โห การเชื่อมต่อขาดหายให้ตายเหอะ เจอแบบนี้เข้าไปครับ เกิดเสียอารมณ์นิดๆครับนึกว่าวันนี้จะตลอดรอดฝั่งแล้วทีเดียว สุดท้ายก็ สัญญาณหายครับผมตอนนี้โดนยึดจุดไปหมดแล้ว คิวก็ไม่ได้คิวครับ ยิงครับโอ้โหก็นำยิงเราคุณก็ยิงผมจังเลยนะเจ้าอจุน นี่ครับยิงโดน ถึงผมบ้างแล้วครับผม ยิงผมผมไม่ว่าครับนี่ครับ หลบหลบหลบ หลบ เพื่อนไปไหนไม่เติมทางซ้ายครับผม ไม่มีมาเลย นี่ครับ ยิงไม่ได้นะเขาอยู่ติดตัวเราเราก็ลงครับ ให้เขายิงไปก่อน ให้เขาเผาเราไปให้ต่ำใจครับ เดี๋ยวลงมาเมื่อไหร่ครับ บูมวาบจังเลยอ่ะสัญญาณไม่ค่อยดีครับผมจะทำให้หาคู่ต่อสู้ไม่เจอเนาะหลบจังเลย นี่ครับเพื่อนเราไปยึดจุดสัญญาณแล้ว หนีหนีหนี อ้าว แพ้ครับผมโอ้โห ไม่ไหวครับ สำหรับก็เกมนี้ก็เริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วนะ เพราะว่าเน็ตก็เริ่มไม่ค่อยดีสงสัยจะได้ที่อะไรโอ้ที่โหลครับผมดูดิคิวได้ตัวเดียวผมกะไว้แล้วต้องประมาณนี้แน่ๆเลยอ่ะ กะจะมาช่วยแคนซะหน่อยครับผมแต่สุดท้ายก็พาคะแนนติดลบไปให้แคนเนาะ ดูสิ ติดลบไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ติดลบไป42ครับผม ไม่เป็นไรครับผมยังมีน้องๆที่น่ารักในแคนเนาะช่วยๆกันทำเนาะ อะไรก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วเนาะโอ้โหใช้หุ่นชุดใหม่มาเล่นเนาะก็อาจจะบางบ้าง อาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆบ้างก็ต้องขออภัยนะอย่าลืมนะครับผมรักกันไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็คอยติดตามคลิปใหม่ๆได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมอย่าลืมล่ะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย